Welcome to Health Wise, the podcast where each episode takes you on a journey to discover the best tips for nurturing your body and mind. Let's walk together toward a life of better.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Health Wise Podcast วันนี้ผมจะมาเล่าถึงวิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นกิจวัตรที่เราทำทุกวัน แต่คุณรู้ไหมครับว่าการดื่มน้ำในเวลาที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้ร่างกายของเราไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ วันนี้ผมจะมาแชร์ สี่ วิธีในการดื่มน้ำที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยทางการแพทย์ว่ามันช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นได้จริง วิธีที่ หนึ่ง ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน การดื่มน้ำหลังตื่นนอนเป็นวิธีที่มีประโยชน์มากครับ ตามงานวิจัยพบว่าการดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน สามารถช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และขับสารพิษที่สะสมมาตลอดคืนได้ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการดื่มน้ำในช่วงเช้าอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วย หลักฐานนี้มาจากข้อสังเกตที่ว่าการดื่มน้ำหลังตื่นนอน สามารถช่วยลดความเข้มข้นของเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือด การเริ่มต้นวันด้วยการดื่มน้ำจึงเป็นวิธีที่ดีในการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับวันใหม่ครับ สอง ดื่มน้ำระหว่างวันให้เพียงพอ เรามักได้ยินคำแนะนำว่า ควรดื่มน้ำวันละ แปด แก้ว แต่จริงๆ แล้วปริมาณน้ำที่เราควรดื่มอาจต้องปรับตามกิจกรรมและสภาพแวดล้อมด้วย เช่น หากคุณอยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนชื้น หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง ร่างกายจะต้องการน้ำมากขึ้น เพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำจากเหงื่อ หรือถ้าคุณทำงานในห้องปรับอากาศที่อากาศแห้ง ร่างกายก็อาจต้องการน้ำมากขึ้น เพื่อรักษาความชุ่มชื้น สำหรับผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน ขึ้นอยู่กับเพศและกิจกรรมที่ทำ การดื่มน้ำระหว่างวันให้เพียงพอ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาสมดุลของร่างกาย และช่วยให้ระบบต่างๆ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีที่ สาม เลือกน้ำที่มีคุณภาพ งานวิจัยจาก Environmental Working Group พบว่าในหลายพื้นที่ น้ำประปาอาจมีสารเคมีหรือสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย ดังนั้นการเลือกดื่มน้ำกรองหรือน้ำแร่ที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพจึงสำคัญมากครับ วิธีง่ายๆ คือเลือกน้ำจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ใช้เครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพ หรือเลือกน้ำบรรจุขวดที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน การเลือกน้ำที่ดีช่วยเสริมสุขภาพในระยะยาวครับ วิธีที่ สี่ ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร มีการพบว่าผู้ที่ดื่มน้ำประมาณครึ่งลิตรก่อนมื้ออาหารจะสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ดื่มน้ำก่อนอาหาร เพราะน้ำที่ดื่มเข้าไปจะเติมเต็มพื้นที่ในกระเพาะอาหาร ทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นและทานอาหารน้อยลง นอกจากนี้ การดื่มน้ำยังช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยและเตรียมกระเพาะอาหารให้พร้อมสำหรับการย่อยอาหารได้ดียิ่งขึ้น การดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารจึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยควบคุมน้ำหนัก และส่งเสริมการย่อยอาหารครับ อื่นๆ นับเป็นการดื่มน้ำไหม หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องดื่มอย่างชา กาแฟ หรือโค้กนับเป็นการดื่มน้ำได้ไหม แม้ว่าจะนับเป็นการดื่มน้ำได้ แต่ในระยะยาวคาเฟอีนในเครื่องดื่มเหล่านี้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากขึ้น การดื่มน้ำเปล่าจึงยังคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการรักษาความชุ่มชื้นและสุขภาพของร่างกายครับ ข้อควรระวังในการดื่มน้ำ แม้การดื่มน้ำจะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีบางช่วงเวลาที่ควรระวัง เช่น การดื่มน้ำมากเกินไประหว่างมื้ออาหาร เพราะหากดื่มน้ำมากเกินไปในขณะทานอาหารอาจทำให้การย่อยอาหารช้าลง นอกจากนี้ การดื่มน้ำมากก่อนนอนก็อาจทำให้ต้องตื่นกลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการนอนหลับได้ครับ การดื่มน้ำให้ถูกวิธีเป็นเรื่องที่ง่ายและสำคัญมาก ถ้าคุณทำตาม สี่ วิธีนี้ ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในสุขภาพของคุณได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ใน Health Wise Podcast ตอนต่อไป สวัสดีครับ